สวัสดีครับเพชรบ้านไร่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างการฟิตซ้อมไฟต์นี้
วันนี้ซ้อมดีมากครับ
ซ้อมประมาณกี่เดือนละ
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์ร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ร่างกายก็100%เต็มแล้ว
ไฟต์นี้เราเจอกับสายันต์เล็ก ส.สละชีพ
ครับผม
เป็นไงเคยเห็นพี่เขาต่อยไหม
เคยเห็นแล้วครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไหน
มวยฝีมือครับมวยครบเครื่องครับผม
ฝีมือ ครบเครื่องทรงนี้เรา กลัวไหมทรงนี้
ไม่กลัวครับ
แต่ว่าเขาหยุดนานนะเขาหยุดนาน
ครับผมใช้ความสดนะครับกดไปครับ
ใช้ความสดบทความเก่า
ครับผม
จับในเหมือนเดิม
ครับผม
ฟอร์มหลังๆของเราเป็นไงบ้าง
ชนะ4 ไฟต์ติดครับ
4 ไฟต์ติดชนะใครบ้าง
ครับผม ชนะยอดพยัคฆ์2 ไฟต์แล้วก็ชนะคมไฟแล้วก็ชนะรักเอราวัณครับ
สอง อ๋อโอ้ฟอร์มดีมากฟอร์มดีมากนะครับ ไฟต์นี้ต่อย110ไม่น่ามีปัญหา weight นี้สบายๆลดประมาณกี่โลฮะ
ไม่มีครับ 3 กิโลครับ
3 กิโลนะครับก็ประมาณนี้ทุกไฟต์อยู่แล้ว
ครับผม
ไม่เยอะเนาะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
อายุ20ครับ
20จากจังหวัด
พัทลุงครับ
พัทลุงฝากแฟนคลับแฟนมวยช่วยติดตามเชียร์เราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวใต้และ FC ค่ายมวยสิงห์มาวินทุกคนครับไฟนี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับจะไม่ FC ทุกคนและ ผิดหวังครับ
เรามีตั้งเป้าอยากจะชิงแชมป์บ้างไหม
108ครับ
108
ช่อง 7ครับประเทศไทยก็ได้ครับ
ช่อง 7ตอนนี้ใครเป็นแชมป์อยู่รู้ไหม
ยอดพยัคฆ์ครับ
ยอดพยัคฆ์อ๋ออยากจะชิงแชมป์กับยอดพยัคฆ์108 ฝากบอกโปรโมเตอร์หน่อยผมขอชิงแชมป์หน่อยครับ
ครับผม ถ้ามีโอกาสก็ผมขอชิงแชมป์ 108ครับ
108ยังทำได้นะ
ครับผม
เราทำต่ำสุดได้เท่าไหร่
107ครับประมาณ
107ทำได้โอ้เราวันนี้ไฟนี้ต่อย110เลยมันไม่มีปัญหาหรอ
ครับผม ก็ปล่อยมาครับต่อยน้ำหนักนี้ปล่อยน้ำหนักปกติครับต่อย109 110ตลอดครับ
อ๋อแต่ทำต่ำสุดได้ 107แต่อยากชิง108ช่อง 7กับยอดพยัคฆ์
ครับผม ครับผม
ละขอบคุณมากครับน้องชายครับเดี๋ยวให้ไปซ้อม วันอังคาร
โอ้ย